วันนี้นะครับผมมีข่าวดีนะครับว่า Ethereum ETF อาจมาจริงๆนะครับ ซึ่งถ้า ETH ETF มาเนี่ยอาจจะเห็นอุตสาหกรรมคริปโตที่ทางฝั่งสหรัฐ พัมก็ได้นะครับ หรือว่าการ regulate ต่างๆ หรือว่าการที่ ETF approve เนี่ยอาจจะส่งผลให้รัฐบาลคุณโจไบเดน ยูเทิร์นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะ pro คริปโตเหมือนอย่างโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ100,000แค่ปากซอยหรือเปล่านะครับสำหรับ Bitcoin นะโอเค คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ เช่นเคยนะ ก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอมาอัปเดตตัวเลข ETF flow กันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับนะก็วันที่ 21 หรือว่าเมื่อวานนี้ยังไม่มีตัวเลขออกมาจนครบนะฮะแต่ก็ถือว่าสิ่งที่ดีคือ Grayscale ไม่ได้เทนะครับนะเพราะว่า Grayscale ถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการเทนะถ้า Grayscale ไม่เทถือว่ามีสัญญาณที่ดีนะครับนะถือว่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าตัวเลขจากทาง BlackRock ออกมาจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเราดูวันที่ 20 ที่มันพัมขึ้นไปแรงๆเนี่ยโอ้โหเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะทาง BlackRock นะเพื่อนๆ 66 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับนะก็ถือว่าตอนนี้เพื่อนๆถ้าเราดูเทรนด์เนาะโดยรวมแล้วเนี่ยของ ETF flow เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า 6-7 วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเขียวมาโดยตลอดเลยนะครับหรือว่ามี inflow ที่เป็นบวกสูงขึ้นสูงขึ้นโดยเสมอมานะครับนะก็ค่อนข้างที่จะ แปรผันตรงกับราคา Bitcoin นั่นแหละนะครับถ้า Bitcoin pump หรือว่าถ้า ETF flow เป็น flow ที่เป็นบวกตลอดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยิ้มได้สำหรับราคา Bitcoin นะครับซึ่งถ้าเราจำกันได้นะครับตอนที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ 40,000 นะครับหลังจากที่มีการเปิดตัว Bitcoin ETF เนี่ยแล้วก็มี inflow เข้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยถ้าเราดูราคานะ Bitcoin pump จาก 40,000 ขึ้นมา 70,000 นะเพื่อนๆม้วนเดียวเลยนะฮะโหดมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ flow ต่างๆถ้าเราดูไอ้แท่งสีเขียวๆเห็นปะ flow ต่างๆมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ถือว่านะครับนะตอนนี้เรายังอยู่ในจุดที่มาถูกทางแล้วนะครับนะเรเดีย flow เขียวมา 6-7 วันติดต่อกันในตอนนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะในช่วง 6 วันหลังสุดที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ยหรือว่ามี flow ที่เป็นบวกเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ยปาเข้าไป 1.2 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างบิตคอยน์เพื่อนๆเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเราดูเทรนด์นะฮะ เริ่มไปขาขึ้นหรือเปล่านะครับนะเริ่มยกตัวสูงขึ้นเตรียม all time high ได้แล้วหรือไม่นะครับสำหรับราคาบิตคอยน์นะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่ดีนะครับนะที่มาผนวกกันในช่วงนี้นะครับก็คือ Spot Ethereum ETF นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะมีข่าวนะครับนะว่าทางกลต.สหรัฐนะครับได้ให้ทางกองต่างๆเนี่ยที่ต้องการที่จะเปิดตัว Spot Ethereum ETF เนี่ยยื่นตัวแบบฟอร์มนะครับ 19B-4 นะครับนะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นฟอร์มที่บ่งบอกว่าใกล้น่าจะได้รับการอนุมัติแล้วนั่นแหละนะครับซึ่งตอนนี้โอเค หลาย ๆ เจ้าก็ยื่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตวันนี้นะ หลายเจ้านะครับ ถ้าเราดูก็ไม่ว่าจะเป็นทาง Fidelity VanEck นะครับ Invesco 21 Share Franklin นะครับ ก็ยื่นเรียบร้อยหมดแล้วในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูก่อนหน้านี้เนาะกรณีนี้เคยเกิดขึ้นเหมือนกันสำหรับ Bitcoin นะครับนะในช่วงก่อนที่จะมีการ approve ในช่วงเดือนมกรานะ ตอนนั้นทางกลตเขาก็ให้ยื่นเอกสาร 19B-4 เหมือนกันนะครับนะซึ่งพอยื่นเอกสารเนี่ยก็มีความเป็นไปได้แล้วกันนะหรือว่าตลาดก็มองแหละเนาะว่าน่าจะ approve ได้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ซึ่งถ้ามีการ approve จริงๆเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นหลังจากนี้นะครับ อาจจะเห็นการยูเทิร์นของหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ หรือว่าการยูเทิร์นของหน่วยงานรัฐ หรือว่าการยูเทิร์นของเกลเกนเซอร์หรือเปล่า หรือว่าการยูเทิร์นของรัฐบาลคุณโจไบเดนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลโจไบเดนจะไม่ค่อยโอเคกับบิตคอยเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อย happy กับคริปโตเท่าไหร่นะครับ แต่ดูเหมือนว่ากระแสโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาจุดประกายก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่า pro คริปโตเรียกได้ว่ามองคริปโตไปในด้านที่ดีนะครับ อาจจะเป็นการหาเสียงก็เป็นไปได้แหละนะ อันนี้ก็สุดท้ายแล้วแต่มุมมองนะฮะ แต่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับนะ ซึ่งดูเหมือนว่าชาวคริปโตตอนนี้เอ็นเอียงมองไปในโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หรือว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้คะแนนเสียงจากชาวคริปโตไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ซึ่งไม่แน่นะฮะรัฐบาลโจไบเดนอาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง อาจจะต้องเรียกเสียงกลับมานะครับจากชาวคริปโตนะครับ ซึ่งการที่จะเรียกเสียงกลับมาจากชาวคริปโตเนี่ยคงจะต้องมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ pump คริปโตนะครับ pro คริปโตนะครับนะหรือว่ามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่มันเป็นผลที่ดีต่อคริปโต ไม่ใช่เหมือนอย่างช่วงกันก่อนหน้านี้โอ้โหก่อนหน้านี้คือกลตสหรัฐซัดคริปโตน่วมเลยนะครับโดยเฉพาะ bear market ที่ผ่านมายับจริงๆนะครับนะซึ่งจะมายูเทิร์นหรือเปล่านะครับถ้า ETF approve เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะยูเทิร์นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นมุมมองแล้วกันเนาะมาจากทางคุณไรอันอดัมนะครับนะก็เป็น co-founder ของทาง Bankless นั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะครับ เพราะว่าทรัมป์ตอนนี้มาหนักมากๆนะครับล่าสุดเห็นทรัมป์รับบริจาคนะครับนะผ่านคริปโตด้วยนะครับนะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะโดนัลด์ทรัมป์เขาก็บอกนะว่าเหตุผลนี้นะครับนะทำไมไบเดนจะต้อง approve Spot Ethereum ETF นะฮะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นคนน่าจะหันไปหาโดนัลด์ทรัมป์หมดนะครับ โดยเฉพาะแฟนคริปโตเนาะ ซึ่งจำนวนคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ทางสหรัฐเนี่ยที่มีการถือคริปโตเนี่ยก็ราวๆสัก 38.4 ล้านคนนะครับนะอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนักเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีฐานเสียงตรงนี้ไว้ก็ดีนะครับนะก็เป็นไปได้นะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ประกอบกับนะครับล่าสุด Ethereum ETF Trigger นะครับอย่าง ETHV นะครับนะหรือว่าเป็น Ethereum ของทาง VanEck นะฮะตอนนี้เข้าไป list อยู่ใน DTCC แล้วนะฮะโอ้โห อันนี้เป็นอีกหนึ่งความที่ มีโอกาสแล้วกันที่น่าจะ approve จริงๆแล้วนั่นแหละ ซึ่งแฟนๆ ETH ก็น่าจะยิ้มได้ หลังจากที่มีข่าวข่าวนี้ออกมานะครับ ซึ่งถ้า Ethereum approve จริงๆ อาจจะเป็นเหมือน Bitcoin หรือเปล่านะครับ ตอนนั้น Bitcoin พอ approve แล้วเนี่ยมีการ dump ลงมานะ มีการ dump ลงมา 2 อาทิตย์เหมือนกัน 2-3 อาทิตย์นะครับแล้วค่อยพัมขึ้นไปต่อ 75%ถ้า Ethereum approve จะมีการ dump ลงมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า เราค่อยไปนะครับ ถ้าหากใครตกรถอยู่ อาจจะต้องรอจังหวะไม้คนตกใจหรือเปล่า หรือว่าคนที่แบบขาย the news หรือเปล่า sell the news นะครับนะ ก็ถ้าใครตกรถ ไม่ต้องรีบอะไรนะครับ ยังไงผมคิดว่าเดี๋ยวก็มีการย่อลงมา ด้วยอยู่แล้วแหละนะ โอเคแหละ ตอนแอปพูอาจจะพัมแล้วก็ย่อ หรือว่าย่อก่อนแล้วค่อยพัมก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็รอดูนะครับเพื่อนๆนะในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 23 นี้มี moon phase นะครับเพื่อนๆนะหรือว่าวัน full moon นั่นเองนะครับ ซึ่ง full moon เมื่อไหร่มักจะยิ้มได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Bitcoin ถ้าเราดูโอเคละ8รอบที่ผ่านมา full moon ปุ๊บพัมตลอดนะครับเพื่อนๆนะสำหรับราคา Bitcoin full moon pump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  นะครับคือ 10 รอบที่ผ่านมาเนี่ยพัมไปแล้ว 80%นะครับนะซึ่งโอเครอบล่าสุดตอนวันที่ 25 เมษายน full moon dump นะครับนะรอบนี้ full moon จะพัมหรือเปล่านะครับนะก็ต้องรอลุ้น รอจับจ้องกันให้ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับตอนนี้กราฟสวยๆเยอะมากนะครับหลายๆตัวนี่คือเบรกกันกระจุยกระจายแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดกราฟที่สำคัญสวยๆในตลาดคริปโตนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปก็สามารถเข้าไปได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ support ช่อง Crypto Dog เพียงวันละ15 บาทเท่านั้นกดปุ่มจอยในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับนะหรือว่าใครที่เป็นสายเทรดอยู่แล้วอยากจะเข้าไปดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายก็เข้าไปกันได้นะครับไปดูดีลต่างๆกันได้อยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้โดยเช่นเดียวกันนะครับในห้อง Discord นะกดคลิกเข้าไปกันได้นะครับโอเคก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็คิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียนะครับยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆ สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษ กราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับ ตกเฉลี่ยวันละ 15 บาท เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บ อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆ ดูกราฟต่างๆ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆ ใส่เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับ หากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่สมัครมาเกิน 2 ปีแล้วนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาที่ Line @CryptoDog เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ